สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีชาว YouTube ชาวเฟซ อยู่กับผมช่องทวีชัยครับนะ วันนี้จะพามากู้อิเซกินะครับ อิเซกิ UKTX 37 ของเราครับนะ กู้ด้วย L5018 ค่ายอีสมครับ คูโบต้า โอ้ เส้นน้อยแท้ลูกพี่ โอ้ มิดดิ่งเลยวะ มึงไม่ขยับบ่ ครับ มันขยับบ่ กู้ได้พี่แต๊กเรซซิ่งครับนะ กู้ได้พี่แต๊กเรซซิ่ง เอาดูครับ รีวิวชุดนี้ไม่นานนะครับ นะ พามาดูวิดีโอสั้นๆ กันต่อครับ เอาครับ จะเริ่มดึงครับนะ ดึงดูว่ามันจะขยับไหม แล้วผมว่าจะขึ้นนะ มันติดระยะอย่างนี้ไม่ได้ติดหล่มเนาะ โอ้ โอ้ คูโบต้าฟรีครับนะ L5018 ของเราฟรีครับนะ โอ้ สุดจัดครับ สุดจัด โอ้ ติดแค่นี้ไม่ขยับครับนะ โอ้โหครับ อิเซกิของเราก็ฟรี เดี๋ยวครับ เดี๋ยวคูโบต้าดึงต่อ จะใส่โหมดอะไรนะครับ ดูครับ เกียร์หนึ่งนะครับ ดึงเกียร์หนึ่งครับนะ ไม่ขยับครับ ไม่ขยับ ไม่ขยับครับท่านผู้ชม L5018 โอ้โหครับ หยุดครับ หยุด จะใส่สโลว์หรือเปล่าครับ ไม่ขยับครับนะ โอ้ โซ่ไม่ขาดครับ โอ้ คูโบต้าก็จะติดนะเนี่ย ถ้าเป็น L36 นี่เสร็จเลยครับนะ ยิ่งไม่ตีนะครับนะ ครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ออกหา จะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ก็ยังไงต้องขออภัยนะครับ ก็ดูครับ วันนี้ได้มารีวิวครับนะ รู้ว่าอีเซกิของเราติดหล่ม โอ้ เอาครับ ไม่ขึ้นครับ ขยับไหม โอ้ ขึ้นครับ ขึ้น อีเซกิเริ่มจะมาแล้วนะ โอ้ ไม่ติงครับนะ ไม่ติงครับ ก็ติงอยู่ พี่คนนั้นเขาขยับ แต่ว่าดึงไม่ขึ้นครับนะ อะไรมันจะแรงรุนแรงขนาดนี้ครับนะ โอ้ ดูรถสองค่ายดึงกันนะครับ โอ้ บ่ติงวะ สุดยอดจริงๆ วะ ครับ ถอดโซ่แล้วครับนะ ดูว่าจะเอายังไงต่อ จะเล่นยังไง จะทำยังไงครับ โอ้ ตกหลุม โอ้ ดันครับ ดันไปครับ โอ้ จะดันบริเวณข้างหน้าหรือเปล่าครับนะ น่า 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 ยู่ไปด้วยเบิดงวนรถน่ะ ห้วย บักหาเสียบกับอือด้วยกันเว้ย เพื่อ งวนขี้ดินน่ะ ร้องมึงแล้ว โอ้ <laughs> แรงจริงๆ ครับ เอาครับ ดูว่าจะกู้ยังไง เดี๋ยวรอดูภารกิจการกู้นะครับ กู้คันนี้ครับนี่ ลุยเข้ามาครับ L5018 ยักษ์ส้ม ยักษ์ส้มซ้วยยักษ์น้ำเงินนะครับ ยักษ์สีน้ำเงิน รอดูครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้จะลงรีวิวคลิปนะครับ มีงานครับ ยุ่งงานก็ครับ มาเจอก็ใส่เลยครับนะ รู้ว่าพี่คนนี้ออกมาทำสวน แต่ว่าผมไปทำงานอยู่ ก็เห็นพี่คนนี้ออกมาตาม L5018 โอ้ โอ้ดันไม่ขยับครับนะดูครับ ก็เลยตามออกมาครับนะ โอ้ไม่ขยับโอ้จะขึ้นนะครับ จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วโอ้โหครับ คูโบต้าก็จะจมด้วยนี่ โอ้จะขึ้นนะครับ เฮ้อ คูโบต้ามิดล้อแล้วครับนะ โอ้ L5018 ของเราครับ ทำยังไงดีเนี่ย จะไม่ได้ไปเรียก เสียเพื่องวะเนี่ย โอ้ เอาใส่โลครับขึ้นได้ไหมครับ จะไม่ได้ไปเรียกนะเพิงที่ว่ามีอีกคันหนึ่งครับนะ L5018 อ๋อได้ครับได้ คันนี้มันใส่สโลว์ขึ้นอยู่ครับ เอาย้ายที่ครับนะย้ายที่จะเอายังไงครับ โอ้ การหนักเหมือนกันครับอิเซกิ ปรับโอ้ต้นยางนั่นน่ะ งูมันออกแล้วบ่ บ่ละ ดูรอยครับเป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้ว ครับเปิดข้างรถครับโอ้มันมีต้นยางพาราเล็กๆด้วยเอามันล้มเลย เอาดันทิ้งเลยครับ ช่วยรถไว้ก่อน เอารถสำคัญที่สุดครับ ดูเทียบเทียมกันก็เท่าๆกันครับนะ ตัวของเขา เอาด้านบนนะครับ ดูมันจะได้ไหม ครับลองดูบริเวณนี้ครับนะ ดึงครับดึงครับดึงโอ้ คาไม้ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ ครับสำหรับวิดีโอชุดนี้รีวิวชุดนี้ผมทวีชัยต้องขอกราบลาขอจบเพียงนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับรีวิวชุดนี้คุ้มจริงๆครับ ต้องขอกล่าวคำว่า <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับไปครับผมจบแล้วบ๊ายบายครับ จะกลับแล้วนี่ แวะมาดูครับพี่เห็นพี่เซกิว่า ดูครับรอย เห็นพี่เซกิมาตามไม่ชวนผมเลยครับ มาตามแม้ว่า018โอ้มีปัญหาแน่นอนครับผมคิดไว้ไม่พลาดครับนะ สวัสดีครับ